คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะอ่ะเช้านี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกมลูกรักนะคะทุกคน Lucky Neko เนาะอ่ะมากันในช่วงเวลา Jackpot Time นะคะ เหมือนเดิมเป็นรอบเช้านะ รอบแรกเลยมีสองค่ายเหมือนเดิมนะ พี จี กับแพนมาติกนะอ่ะสองค่ายเดิมๆเจ้าเก่าเจ้าประจำอ่ะมาดูกันหน่อยโอเค มาจองหนึ่งก็นะ มาต่อเนื่องทุกวันจริงๆ อ่ะ เหมือนเดิมทุกคนสำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมนะคะ ที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะ แล้วก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะคะ ก็ยังเอาไว้พูดคุยกับเพื่อนๆภายในกลุ่มด้วยนะ อ่ะ เหมือนเดิมเพื่อนๆไปเล่นเกมอะไรแตกไม่แตกก็จะแคปมาลงให้ดูกันภายในกลุ่มนะคะทุกคน อ่า มีคนไปเล่นแมวบ้างไหมโอ้โห มีแต่กิเลนนะทุกคน อ่ะ ก็โอเค สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ป่ะ let's go อ่ะ มาค่ะทุกคน ทุนวันนี้ห้าร้อยบาทนะ อ่ะ ปรับ bet นิดนึง ขอ bet แปดละกัน bet ลูกรักสักหน่อย ช่วงนี้ห่างหายไป ก็ไม่ได้หายไปขนาดนั้นนะ สำหรับการเดิน bet แปด แต่ส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็เลิกเดิน bet สิบมากกว่านะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราปั่นไปสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยซื้อฟรี bet ห้านะ เห็นมีคนเล่นแมวอยู่นะทุกคน แต่ว่า อ่า เขาเล่นก่อนที่ Jackpot Time จะแจ้งเข้าไปในกลุ่มเนาะ ก็แตกอยู่นะ สองพัน แต่ไม่ได้ดูนะว่า bet อะไร แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ มาดีอยู่นะ ถือว่าวันนี้แมวน่าจะมา น่าจะ อ่ะ อ่ะ เหลือแปดสิบ เออ เหลือแปดสิบ อ่ะ ซื้อเลยละกัน เหลือสามร้อยแปดสิบ เก็บไว้ห้าบาท เก็บไว้ทำไม <laughs> อ่ะ อย่างน้อยถ้าเกิดว่ามันจะไม่ได้จริงๆ มันก็น่าจะต้อง อ่ะ เนี่ย ก็ยังได้อยู่นิดๆหน่อยๆก็ โอ้โห ซูชิ อ่ะ เก็บตัวคูณไปก่อนระหว่างนี้ สวย คูณสิบแปด สิบ สิบ ช่องแรก อ่ะ ได้ A อื้อหือ ไม่ได้ ได้หมดเลยนะ สิบ เจ คิว แต่ว่าเราไม่ได้เลยสักตัว สิบ ช่องแรก อื้อหือ สิบ ไปตกช่องสาม อ่ะ โอเค ไม้แรกถือว่าดีอยู่ทุกคน เราได้ทุนคืนนะ แล้วก็ได้กำไรด้วย อ่ะ แตกในไปอีก คูณยี่สิบ อืม อืม มันต้องโดน อืม เอ ถ้าได้ เอ ก็คือได้เข้าปั้นต่อเลยนะ คูณยี่สิบสี่ ขอตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆสักโบ๊ะหนึ่ง แมวเลี้ยงแถวเลย สวย คูณยี่สิบแปด คูณสามสิบแล้ว แต่ว่าได้สิบห้าบาท โอ้โห โอ้โห คูณสามสิบ จ้า ได้สามสิบบาท โอ้ ไม่ได้ เค ด้วย แล้วก็ไม่ได้ J อีก อ่ะ มาเพื่ออะไร แตกในเพื่ออะไรก่อน พันสอง อ่ะ โอเค เบ็ดห้า อ่ะ มาต่อเลย ได้กำไรแล้วก็ปรับเบ็ดขึ้นนิดนึงนะ อือหือ ไม่ได้เค อ่ะ มาได้ช็อตนี้ เก็บตัวคูณ เค ช่องสาม อือหือ เอ ซูชิ สวย ซูชิ ช่องแรก ซูชิ โอ้โห ลงผิดช่องไปนิดนึง เก็บไปก่อนตัวคูณอะ อ่ะ เก็บไปอีก อื้อหือ เขาปั้น สวย เขาปั้น สวย คูณสามสิบสอง โอเค เก้าร้อยสิบเก้าบาท นึกว่าจะเกลือซะแล้วนะตอนแรก นึกว่าจะได้แค่ทุนหกร้อย ยังได้อยู่ อื้อหือ ไม่ได้แมว อ่ะ โอเค จบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท ได้กำไรพันหนึ่ง อ่ะ ปรับเบ็ดเลย โดดเบ็ดไปเลย อื้อหือ เพิ่งจะเก็บตัวคูณเพิ่งจะมา สวย คูณหกแล้ว คูณแปด ได้อยู่ ได้อยู่ แต่เหลือสี่หมุนไง ได้อยู่เนี่ย คูณสิบ สวย พัดช่องแรก เออ อ่ะ ข้าวปั้น กอง กองเอก็ได้มา อื้อหือ ไม่ได้สักตัว สวย พัด อื้อหือ สวย พัด ยังสวยอยู่ อื้อหือ เค เอ อ่ะ ไม้นี้ได้กำไรอยู่นะทุกคน ครึ่งหนึ่งเลยกำไร จบ สามพันสองร้อยสิบหก บาท ขอต่อหน่อยละกัน ไหนๆก็ได้กำไรมาแล้ว ขอต่อหน่อย โอ้โหเฮียเค อ่า ตัวคูณมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เก็บไปก่อน เออ เก็บไปก่อน เหลือสามหมุน ได้สี่สิบบาท โอ้โห เอ เอาสวย อ่า มาแตกดอกสุดท้าย สองพันหก เกือบแล้ว เกือบเกลือแล้วไหมล่ะ สองพันเจ็ด อ่ะ ต่ออีกสักไม้หนึ่งแล้วกัน จริงๆเราได้กำไรแล้วนะทุกคน แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ จริง ห้าพันอะ ทุนห้าร้อยอะ แต่ว่ามันก็น่าเสี่ยงต่ออยู่นะทุกคน เพราะว่าเบ็ดยี่สิบก็ดูเหมือนว่ามันก็แตกดีอยู่นะ ไม่ได้เกลือขนาดนั้น แต่ถ้าซื้อไม้แรกแล้วเกลือนี่ก็คือ พอ พอได้พอนะทุกคน ถ้าได้กำไรที่มันแบบเราโอเคแล้ว อ่ะ ไหลอยู่ ได้ซูชิ เอ ช่องสอง อื้อหือ ยังเหลือสามหมุน เก็บตัวคูณไปก่อน เก็บไปอีก สวย เค ช่องสอง สวย เออ อ่า ปิดท้ายกอง สิบปิดต่อ โอ้โห สวยจัด สามพันยี่สิบสี่ เนี่ย มันชอบมาแตกดอกสุดท้ายไง อ่ะ จบ สี่พันหกร้อยห้าสิบหก บาท อ่ะ ทุกคนขอพอไว้แค่นี้ดีกว่านะ สำหรับทุน ห้าร้อย นะ เราได้มา แปดพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ถือว่าคุ้มอยู่ ถือว่าไอการเสี่ยงของเราที่ซื้อเบ็ดยี่สิบต่อก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ อ่ะ ถือว่าอะไรนักหนา โอเค อ่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะ หมด หมด หมกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ โอเค ลิ้นพันไปหมดแล้วนะ อ่ะ ไปละทุกคน บ๊ายบาย